เสร็จแล้ว รีบไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวจะช้าเอา รีบอาบน้ำดีกว่า อุ๊ยลืมถอดเสื้อ เสร็จแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวทำกับข้าวต่อ ดี กว่า อยู่ไหนเนี่ย ทำกับข้าวเสร็จแล้วรีบกินวันนี้ชอบกินโมจิก็เลยทำเยอะหน่อยอ่ะ รีบกินดีกว่า จุ๊บจุ๊บจุ๊บอร่อย จุ๊บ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  กินให้หมดเลยดีกว่า เราจะไปซื้อกาแฟกิน เดี๋ยวร้านจะปิดก่อน ร้านปิดก่อน รีบกินอีกแล้ว รีบ ไปดีกว่า ใส่รองเท้าให้เรียบร้อย ใครเนี่ยมาอยู่หน้าห้องฉัน สงสัยน่าจะเป็นคนมาเก็บของมั้ง รีบไป เดี๋ยวจะช้าเอา ร้านกาแฟจำได้ว่าอยู่ตรงนู้นนะ นี่รีบไปดีกว่า เอาอะไรดีเนาะดูเมนู เอานมชมพูดีกว่า อ่ะซื้อเสร็จแล้ว กินด้วยดีกว่า นี่จำได้ว่าเราเอาอาหารมาด้วยเดี๋ยวเราหยิบอาหารในกระเป๋าออกมากินกับน้ำด้วยดีกว่า เสร็จแล้วเอาอาหารที่เตรียมไว้ตอนเช้านะ เดี๋ยว กินให้หมดแล้วค่อยกินน้ำดีกว่าน้ำแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ อร่อยอร่อย อร่อยจังเลย กินให้หมดเลยดีกว่า ของอร่อยมากเลยอ่ะ รีบกิน จะได้ ไปกินอาหารที่ร้านกันค่ะ เรารู้สึกหิวแล้ว เดี๋ยวกินน้ำก่อนดีกว่ามันติดคอ ก็ รีบไปร้านนู้นดีกว่า ดีนะวันนี้เราไม่ได้ใส่ สีชมพูมาถ้าใส่สีชมพูมานะเปียกง่ายสีชมพู โปกสีชมพูยังไม่ได้ซักเลย เดี๋ยวสั่งออเดอร์ก่อน เมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ย รอเขาแป๊บ มาแล้วเหรอคะ เชฟเอาของมาเสิร์ฟแล้ว ต่อดีกว่าเฮ้ย มีพิษ จับ ตัวข้าวข้าว อะไรเยอะแยะแต่ ไม่กินดีกว่าเรา เมื่อกี้เราเป็นอะไรเนี่ยมันมึน สงสัยน่าจะมี เฉยๆเมื่อคืนน่าจะโดน นอนดึกอะเมื่อคืนเล่นกับเพื่อนเหนื่อยไปหน่อย รีบกินดีกว่า จะได้ ไปสักที ใส่อันนี้ด้วยดีกว่า นี่อุ๊ยอร่อย อุ๊ยอร่อยอ่ะ ทำไม กินเสร็จแล้วกินน้ำต่อดีกว่า ตัวข้างๆเขาเรียกอะไรเนี่ย อ๋อน่าจะดูการ์ตูน ไปดีกว่า ก็จบไปแล้วนะคะเรื่อง เรามากินซูชิใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะบายสำหรับวันนี้ก็บายบาย รักนะจุ๊บ